เปิดตัว2เศรษฐีอุบล ลุงถูกหวยรวยเละ 12 ล้านบาท สาวดวงเฮงด้วยอีกคนรับทรัพย์ 6 ล้านบาท วันที่ 16 กรกฎาคม เพจ Facebook อุบลวันนี้ โพสต์ภาพแสดงความยินดีกับคุณลุงชาวบ้านอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อกลายเป็นเศรษฐีใหม่ ถูกลอตเตอรี่ 12 ล้านบาท หมายเลข 873286 งวดที่ 28 ชุดที่ 47 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม จำนวน 2 ใบ โดยนำลอตเตอรี่มาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนั้นยังมีสาวชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์โชคดีอีกคนถูกลอตเตอรี่หมายเลข 873286 งวดที่ 28 ชุดที่ 20 ด้วยอีก 1 ใบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ